นวัตกรรม KPPL MODEL เป็นนวัตกรรมที่โรงเรียนบ้านขี้เหล็กขี้ตุ่นหลุบเปลือย โดยการนำของท่านผู้อำนวยการสุภัทราแพรไทยสงฆ์ขาขันมลี ได้ร่วมกันคิดค้นขึ้นมา โดยผ่านการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ทั้งสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา และชุมชน เพื่อนำนวัตกรรมนี้มาพัฒนาสถานศึกษา ให้มีคุณภาพตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ทั้งด้านการบริหารงาน และการจัดการเรียนการสอน การประยุกต์ใช้นวัตกรรม KPPL MODEL สำหรับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ที่บูรณาการกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีหลากหลายกิจกรรม แต่โรงเรียนจะยกตัวอย่างเพียง 4 กิจกรรมดังนี้ 1. กิจกรรมปลูกข้าวแปลงนาสาธิต 2. กิจกรรมปลูกผักปลอดสารพิษ 3. กิจกรรมเพาะเห็ด และ 4. กิจกรรมการเลี้ยงสุกร
เพาะเห็ดในโรงเรียนโดยใช้หลัก KPPL MODEL ค่ะ 1. K Knowledge ความรู้
ความรู้ที่ได้รับจากวิทยากรในชุมชนค่ะ
เราได้รับความรู้เรื่องการเพาะเห็ดเข้ามาใช้ในโรงเรียนครับ
P Plan การวางแผน เมื่อเราได้รับความรู้แล้วเราก็จะนำมาวางแผนในการทำงานค่ะ
โดยแบ่งหน้าที่ให้น้องๆทำงานร่วมกันกับพี่ค่ะ
ก็จะส่งความรู้ให้น้องๆในปีต่อไปค่ะ
P Process กระบวนการครับ
เมื่อเราแบ่งหน้าที่กันเสร็จแล้วเรามีกระบวนการการทำดังนี้ค่ะ ขั้นตอนการดูแลเห็ดมีดังนี้ค่ะ เมื่อเรากรอกเชื้อเห็ดเสร็จแล้ว
เราก็จะนำเชื้อเห็ด
มาพักในโรงเพาะเห็ดแห่งนี้ครับ
เราไปดูเชื้อเห็ดกันได้เลยค่ะ เราไปดูเชื้อเห็ดกันได้เลยค่ะ เมื่อเชื้อเห็ดสีขาวนี้เดินเต็มถุงแล้ว เราก็จะสามารถเปิดปากถุงได้ค่ะ นี่คือขั้นตอนการรดน้ำเห็ดค่ะ ฉีดให้ชุ่มเลยนะคะ โดยเราจะรดเช้ากลางวันเย็น 3 เวลาค่ะ พอรดน้ำประมาณ 1 สัปดาห์ เราก็จะสามารถเก็บเห็ดได้ค่ะ เราก็จะเก็บเห็ดขายกิโลกรัมละ 100 บาท หรือว่าจะทำเป็นถุงถุงละ 20 บาทค่ะ และเราจะสามารถเก็บเห็ดได้แต่ละครั้ง 3-4 เดือนค่ะ
L Learning ความรู้ที่ได้รับจากการเพาะเห็ดคือ
เราได้รู้จักวิธีการเพาะเห็ดค่ะ
เราได้รู้จักวิธีการดูแลเห็ดค่ะ
เราได้รู้จักวิธีการขายเห็ดครับ
และเราสามารถนำวิธีการเพาะเห็ดมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กระผมชื่อเด็กชายธนพัฒน์ธุรกิจ
ผมชื่อเด็กชายศิวกรยิ้มจันทร์ครับ
ผมชื่อเด็กชายณัฐพล มุ่งชัยสงฆ์ครับ
พวกเรามาจากชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้จะมานำเสนอการเลี้ยงหมู กิจกรรมการเลี้ยงหมู หมูที่โรงเรียนมีทั้งหมด 15 ตัว แบ่งเป็นพ่อพันธุ์ 1 ตัว แม่พันธุ์ 4 ตัว และลูกหมูอีก 10 ตัว การเลี้ยงหมูเป็นหนึ่งในกิจกรรมของโครงการ 1 โรงเรียน 1 ฟาร์ม โดยมีการดำเนินกิจกรรมโดยใช้ KPPL MODEL ดังนี้ครับ K Knowledge ความรู้ โดยธรรมชาติหมูป่าเป็นสัตว์ที่กินอาหารได้หลากหลายอย่าง การนำมาเลี้ยงนั้นจึงไม่จำเป็นต้องเสียเงินซื้ออาหารที่มีราคาแพงมาให้กิน เพียงแค่มีเศษอาหารเศษผักที่มีอยู่ในโรงเรียน ก็สามารถเป็นอาหารของหมูป่าได้แล้วครับ P Plan วางแผน การให้อาหารหมูที่โรงเรียน จะให้อาหาร 3 เวลาคือ เช้า เที่ยง เย็น โดยนักเรียนจะรับผิดชอบการให้อาหารหมูตามเวรที่คุณครูได้มอบหมายในแต่ละวันครับ
P Process กระบวนการในการให้อาหารหมูในแต่ละครั้ง จะมีนักการภารโรงคอยให้คำแนะนำวิธีการให้อาหารหมูในแต่ละวัน ในตอนเช้าจะให้เป็นรำ ตอนเที่ยงและตอนเย็นจะให้เป็นเศษอาหารและเศษผักที่เหลือจากอาหารกลางวันครับ สำหรับ L Learning การเรียนรู้ พวกผมได้รับความรู้จากการเลี้ยงหมู ได้รู้จักการให้อาหาร และการดูแลหมูครับ สุดท้ายนี้พวกผมสามารถนำความรู้ที่ได้ไปบอกต่อผู้ปกครองได้ครับ
กิจกรรมปลูกข้าวโดยใช้หลัก KPPL MODEL กิจกรรมปลูกข้าวแปลงนาสาธิต เป็นกิจกรรมที่ทางโรงเรียนได้ดำเนินการเป็นประจำทุกปี เพื่ออนุรักษ์วิถีชีวิตและอาชีพหลักของชุมชน โดยการให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง โดยการนำหลัก KPPL มาใช้ดังนี้ค่ะ
ขั้นศึกษาหาความรู้ หรือ Knowledge เป็นขั้นตอนที่เราได้ศึกษาความรู้เกี่ยวกับการทำนา โดยเราได้รับความรู้จากกิจกรรมในห้องเรียนที่คุณครูสอน และได้ความรู้จากภารโรงและวิทยากรในชุมชนที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการทำนาครับ 2. ขั้นตอนการวางแผน หรือ Pre-Plan เมื่อพวกเราได้ความรู้เกี่ยวกับการทำนาแล้วนะครับ คุณครูก็จะพาพวกเราวางแผนการทำนา โดยเริ่มการทำนาในวันแม่ และเก็บเกี่ยวผลผลิตในวันพ่อครับ ขั้นตอนการทำนาหรือ Pre-Process สำหรับการทำนามีขั้นตอนดังนี้ครับ 1. การเตรียมดิน โดยคุณครูจะจ้างรถไถมาไถนาเตรียมดินครับ 2. เมื่อเตรียมดินเรียบร้อยแล้ว จะทำการหว่านข้าวครับ เพื่อทำต้นกล้า 3. เมื่อต้นข้าวเจริญเติบโต คุณครูจะพาพวกเราถอนกล้าเพื่อดำนาครับ 4. การดำนาจะทำให้ข้าวเจริญเติบโตได้ดี และเราจะดูแลต้นข้าว โดยการให้น้ำให้ปุ๋ย โดยภารโรงจะพาพวกเราใส่ปุ๋ยด้วยครับ 5. เมื่อต้นข้าวออกรวงพร้อมเกี่ยว โรงเรียนจะทำการลงแขกเกี่ยวข้าว โดยมีคุณครู นักเรียนช่วยกันเกี่ยวข้าว เมื่อเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วจะทำการตากข้าวไว้ 3-4 วัน แล้วถึงจะตีข้าวเพื่อเอาเมล็ดข้าวครับ
ข้าวที่โรงเรียนปลูกจะนำมาทำเป็นอาหารกลางวันครับ และเหลือไว้ปลูกในปีต่อไป
สำหรับสุดท้ายนี้ขั้นตอนการเรียนรู้ L-Learning พวกเราได้รับความรู้จากกิจกรรมปลูกข้าวดังนี้ค่ะ
1. พวกเราได้รู้จักขั้นตอนการทำนาครับ
2. พวกเราภูมิใจในข้าวที่เราปลูกเองครับ
3. เราสามารถนำความรู้ไปช่วยผู้ปกครองทำนาได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราชั้นประถมศึกษาปีที่2จะมานำเสนอการปลูกผักปลอดสารพิษ โดยใช้ KPPL MODEL ค่ะ
การปลูกผักปลอดสารพิษเป็นอีกหนึ่งในกิจกรรมของโครงการหนึ่งโรงเรียนหนึ่งฟาร์ม มีการดำเนินกิจกรรมโดยใช้ KPPL MODEL ดังนี้ค่ะ
1. K-Knowledge ความรู้ คุณครูได้ให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกผักตั้งแต่เริ่มต้นเตรียมแปลง ขั้นตอนเพาะเมล็ด จนถึงขั้นตอน การเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วจำหน่ายค่ะ
2P Plan การวางแผน หลังจากที่ได้รับความรู้จากคุณครูแล้ว พวกเราก็มีการวางแผนดำเนินงาน โดยแบ่งเป็นฝ่ายฝ่ายต่างๆ เช่น ฝ่ายเตรียมแปลง ฝ่ายเพาะเมล็ด เป็นต้นค่ะ
3P Process กระบวนการในการทำงานของพวกเราเริ่มจาก 1. การเตรียมแปลง 2. การเพาะเมล็ด 3. การปลูกต้นกล้า 4. การดูแลแปลงผัก ขั้นตอนที่ 5 การเก็บเกี่ยวผลผลิต 4 L Learning การเรียนรู้ จากกิจกรรมปลูกผักเราสามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ทั้งการปลูกผักเองที่บ้าน หรือการนำความรู้ที่ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้ปกครองเป็นต้นค่ะ
การปลูกผักปลอดสารพิษ นอกจากจะเป็นกิจกรรมที่โรงเรียนจัดขึ้นให้นักเรียนมีส่วนร่วมแล้ว การทำกิจกรรมนี้สามารถเป็นความรู้ในอนาคต เพื่อเป็นพื้นฐานในการประกอบอาชีพได้ค่ะ